วันนี้ผมจะไปตามหาฉากจบ part 2นะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ดู part 1ก็ไปดูกันได้นะฮะ โอเค เดี๋ยว โอเคเราหาฉากจบ มาได้แล้ว reset reset นี่คืออะไร เฮ้ย ฉันจะดันแก ไปหาไอ้หนูท่ออันนั้น โอ้ย แกจะต้องเป็นคนนำทางให้ฉัน เอ๊ะ ผมสงสัยว่ะ บนต้นไม้มันมีอะไรบ้าง ว้าว โชคดีนะ เฮ้ยนาย ไม่ต้องมาเฮลโลเลย ผมมีไอเดียเจ๋ง โอเค แล้วก็รออีกตัวหนึ่ง เฮ้ย แก ตกลงไปซะ โอเค นายไม่รอดแล้ว ตกลงไปอีก เฮ้ย ทำไมมันเป็นสีแดงวะ แล้วมันก็เฮลโลด้วย ผมอยากลองเข้าไปดิ เจออีกแล้วฮะ แอปเปิล หวังว่าจะได้ฉากจบ และไอ้ถุงอันนั้นน่ะผมอยากได้นะ ไอ้ฉากจบนั้นน่ะ <laughs> เอ๊ะ เมื่อกี้มันพูดว่า 1940 เหรอ แอปเปิล ฉากจบที่มีชื่อว่าแอปเปิล แอปเปิล แอปเปิล แล้ว และไอ้ฉากจบ reset นี่คืออะไร แต่ที่ผมอยากรู้นะก็คือ ไอ้อันนั้นอะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้สีน้ำตาลนั่นทำไมมันเข้มวะ โอ้ น่าสนใจนะเนี่ย มีอะไรไหม เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เราต้องทำไงวะ มันมีไอ้นี่ อันนี้เนี่ย ทำบั๊กเหรอ หรือว่าเอาไอ้หมอนี่เข้าไปใกล้ๆ เออ น่าสนใจนะ เฮ้ย ฉันอยากรู้ว่าเกมมีประสิทธิภาพอะไรได้บ้าง จะไปอย่าทำตัวเองตกด้วย ตกไปเลย ไอ้แกตกลงไป โอเคฮะ นี่นายจะมาสวัสดีทำไม ผมมีไอเดียจริง เอ๊ะ หรือว่าผมควรจะ คือไอ้ทางหนูตอนนั้นมันเยอะ แกไม่ต้องมาสวัสดีเลย ไอ้ชีสนะครับ มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไม่น่ามีแต่ผมอยากลอง ถ้าพามันตกเราจะไปที่ไหน ไหนเข้าไปดิ โอ้ย ตอนนี้คลิปอาจจะสั้นไปหน่อยแต่ติดตามรอ part 3นะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็บอกได้เลยนะครับ หรือถ้ามีฉากจบอะไร ก็บอกผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อน